สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้พบกับบอลเต็งประจำวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 นะครับ วันนี้พบกับหมูหยองบอลเต็งอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปดูบอลเด็ดคืนนี้เรามาสรุปผลบอลของเมื่อคืนก่อนเลยครับผมให้ไป2คู่นะครับชนะไปทั้ง2คู่เลยครับคู่แรกนะครับไวกิ้ง FK ชนะไป3-1นะครับกินเต็มๆนะครับสำหรับคู่นี้คู่ที่2นะครับมอนบี้นะครับชนะไป3-2ครับกินเต็มๆอีกคู่ครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าหวานเจี๊ยบอีกเช่นเคยสำหรับบอลเต็งเมื่อคืนนะครับ พี่ๆคนไหนชอบทีเด็ดของหมูหยองนะครับวันนี้มาลองตามกันได้อีกนะครับผมจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนมาดูสถิติบอลเต็งประจำวันกันนะครับชนะ16แพ้4ยังไม่เคยเสมอเลยครับก่อนที่จะไปชมบอลเด็ดวันนี้ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมคัดมาให้เน้นๆ2คู่ครับถ้าบอลเข้าก็อย่าลืมมาลุ้นกันในกลุ่ม VIP ด้วยนะครับมีทั้งบอลสูงแรกสูงเต็มบอลเต็งบอลสเต็ปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกนะครับไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ไปที่คู่ HJK เฮลซิงกิพบกับโม มาดูที่ฟอร์มเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับฟอร์มเจ้าบ้านหลังๆมาฟอร์มดูไม่ค่อยได้เลยนะครับซึ่ง5นัดล่าสุดชนะ2แพ้2เสมอ1ครับ ซึ่งเกมในลีก10นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านนั้นชนะ4นัดแต่แพ้ไปเพียงแค่2นัดเท่านั้นครับ วันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมเยือนเจอทีมแข็งพอสมควรเลยครับสำหรับทีมเจ้าบ้าน คืนนี้ทีมเจ้าบ้านยังเป็นรองอยู่นะครับ วันนี้ทีมเจ้าบ้านต้องเล่นอย่างมีสตินะครับห้ามประมาทโดยเด็ดขาดวันนี้คาดว่าทีมเจ้าบ้านเล่นยากหน่อยนะครับสำหรับคืนนี้มาที่ทีมเยือนกันบ้างครับฟอร์มต้องบอกว่าดีใช้ได้เลยครับ5นัดล่าสุดยังไม่เคยแพ้นะครับชนะไปถึง4นัดเสมอ1นัดครับ ซึ่งเกมในลีก10นัดหลังสุดของทีมเยือน แพ้ไปแค่1นัดครับซึ่งต่างจากทีมเจ้าบ้านเลยครับที่ชนะแค่4นัด บอกได้เลยครับคืนนี้ ทีมเจ้าบ้านน่าจะโดนทีมเยือนถล่มถึง3เม็ดครับทีมเจ้าบ้านน่าจะสู้ได้ไม่ยากครับสำหรับคืนนี้ มาดูนัดที่ทั้ง2ทีมเจอกันบ้างครับ เคยเจอกันมา1นัดนะครับทีมโมชนะ1นัดครับฟอร์มมาแบบนี้ทีมเยือนเอาชนะทีมเจ้าบ้านได้ไม่ยากครับมาดูที่ราคาคู่นี้นะครับทีมโมต่อครึ่งลูกนะครับราคาอาจจะไหลไปถึงครึ่งควบลูกครับคืนนี้คู่นี้นะครับลงสนามเวลา 22:59 ตามเวลาบ้านเรานะครับ คืนนี้หมูหยองแนะนำให้กดไปที่ทีมโมเลยนะครับทำเงินอย่างแน่นอน มาต่อที่คู่ที่2กันเลยครับยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับไปที่คู่เบดาบิกพบกับโคเปนเฮเกน มาดูที่ฟอร์มเจ้าบ้านกันก่อนเลยครับฟอร์มต้องบอกว่าดีใช้ได้เลยครับซึ่ง5นัดล่าสุดชนะ4แพ้1นะครับยังไงคืนนี้ก็เจอทีมเยือน ไม่สามารถประมาทกับทีมเยือนได้เลยครับ วันนี้ทีมเจ้าบ้านไม่ต่างกับทีมเยือนเท่าไหร่นะครับมีลุ้นครับคู่นี้ ซึ่งเกมในลีก10นัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้าน ชนะไปถึง7นัด แต่แพ้ไปแค่1นัดครับ ฟอร์มดูดีเลยนะครับ มาดูที่ทีมเยือนกันบ้างนะครับ ฟอร์มต้องพูดว่าสูสีกันมากครับคู่นี้ ซึ่ง5นัดล่าสุด ชนะ3แพ้1เสมอ1ครับ ซึ่งเกมในลีก10เกมหลังสุดชนะไป7นัดเสมอ1แพ้2นะครับ บอกได้เลยครับ คืนนี้ทีมเยือนต้องเล่นอย่างระวังเลยครับ สามารถพลิกได้ตลอดเวลา คืนนี้ทั้ง2ทีมยังไงก็เอาแต้มแน่นอนครับ บอกเลยครับว่ายากพอสมควรสำหรับคู่นี้ แต่มีโอกาสได้เปรียบเพราะนัดที่เจอกันมาชนะหมดเลยครับ แต่ไม่ห่างกันมากครับ มาดูที่ทั้ง2ทีมเจอกันบ้างนะครับ เจอกันมาแค่2นัดนะครับ ซึ่งทีมโคเปนเฮเกนชนะไปทั้ง2นัดครับ คืนนี้ทั้ง2ทีมสูสีกันมากครับเดาใจยากมาก มาดูที่ราคาคู่นี้กันเลยนะครับ คู่นี้นะครับ คืนนี้โคเปนเฮเกนต่อ1ลูกนะครับ คืนนี้ลงสนามเวลา 02:15 ตามเวลาบ้านเรานะครับ คืนนี้หมูหยองแนะนำให้กดไปที่ทีมเบดาบิกนะครับ เล่นในบ้านยังไงก็ได้เปรียบครับ คืนนี้ไม่มีคำว่าเสียอย่างแน่นอน มีแต่คำว่าเสมอกับชนะ ทีเด็ดวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เฮงๆกันทุกคนเลยนะครับสำหรับพี่ที่ตามบอลเด็ดวันนี้ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VIP หมูหยองบอลเต็งนะครับ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือ @yong88 แล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ